ไอ้สัตว์เริ่มเปิดคลิปก็ทำกูหลอนพิเศษกระโดดคว้าหอกแทงปลาไหลสไลด์ออกกับอาชีพ SAGE Awakening ที่มาพร้อมกับหอกสายฟ้าอย่างกับเทพสูตรไล่ล่าฆ่าล้างบางโคตรอำมหิตผิดมนุษย์มนาแม่งเห็นศัตรูเป็นผักปลาชูมือขึ้นฟ้าเปิดประตูมหาจักรวาลบรรดาสายฟ้าผ่าปัตตภีจัดว่าเป็นอาชีพที่มี skill อลังการที่สุดเท่าที่เคยมีมาด้วยความเร็วดุจแสงร้อนแรงทุกท่วงท่าถึงกับขาสั่นยืนไม่ไหวไข่สะเทือนเรือนร่างอ่อนละทวยจะรวยหดตดแตกขี้เล็ดเช็ดเป็ดเก่งเฮียดุดันเหมือนพญาราชสีห์เหมือนคุณพี่บีบนเตียงนอนเร่าร้อนเหมือนไฟเผาพอไม่คุณเขย่าทุกเวลามาพอเป็นปาร์ตี้ไล่ขยี้ไม่เลือกหน้าจังหวะนี้ดูให้ดีวิ่งปรีเข้าไปหาการปะทะจึงบังเกิดเลยเถิดกลายเป็นเละเทะบินโผกระโดดขึ้นฟ้าพาเหวอเพเยอปากไอสัตว์กูยังมองไม่ทันมอนก็ยืนยันว่าไม่เห็นนอนเย็นไข่สบายใจความบรรลัยก็เข้าหาสติเตลิดพร้อมใจเข้าไปตะลุมบอลตัด skill ปิวเข้าหน้าความเหี้ยคือภาพตัดไอสัตว์ใหญ่แค่ไหนกูก็ใจถึงพึ่งสังเกตใหญ่เหมือนเปรตเหตุเกิดเบื้องหน้าปั๊บปะย่าปักปักกระโจนหมุนติ้วปิวขึ้นนภาความตายกำลังมาดังพายุทะลุสิ่งของมองก็ไม่ชัดไอสัตว์พร้อมใจตะโกนร้องว่าไอเหี้ย